ณ ห้างสรรพสินค้าหรูใจกลางกรุงเทพมหานครที่แผนกสินค้าแบรนด์เนมชั้น แปด วันนี้ก็เริ่มต้นวันใหม่เมื่อเวลา เก้านาฬิกาพนักงานร้านค้าทยอยกันมาทำงานและกำลังจัดเรียงสินค้าบนชั้นวางในบรรดาพนักงานเหล่านั้นหญิงสาวคนหนึ่งโดดเด่นเป็นพิเศษด้วยท่าทางที่ดูเรียบร้อยและสะอาดสะอ้านเพียงขวัญวัย ยี่สิบหก ปีเธอยิ้มแย้มอยู่เสมอผมสีดำขลับถูกรวบไว้อย่างเรียบร้อยสวมใส่ชุดยูนิฟอร์มของห้างอย่างเป็นระเบียบดูน่ามองยิ่งนักเวลาทักทายลูกค้าเธอก็จะยกมือไหว้อย่างนอบน้อมเสมอและน้ำเสียงของเธอก็อ่อนโยนและเป็นมิตรอยู่เสมอสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะเพียงขวัญกล่าวทักทายลูกค้าที่เดินเข้ามาในร้านเพื่อนร่วมงานของเธอทุกคนต่างก็รักเพียงขวัญเพราะเธอทำงานอย่างขยันขันแข็งเป็นคนดีและเหนือสิ่งอื่นใดคือถ่อมตัวน้องเพียงขวัญจะพี่สงสัยจริงๆว่าที่บ้านเลี้ยงดูมายังไงถึงได้มีกิริยามารยาทงดงามขนาดนี้พี่ลินรุ่นพี่ที่ทำงานอยู่ในร้านเดียวกันแต่ไหล่เพียงขวัญเบาๆแล้วพูดเพียงขวัญเพียงแค่ยิ้มอย่างเขินอายพลางตอบว่าก็แค่คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงดูอย่างเข้มงวดนะคะจริงๆแล้วเพียงขวัญมีความลับที่ไม่มีใครรู้เธอคือหลานสาวของประธานกลุ่มบริษัทอนันตกิจท่านเจ้าสัวอนันต์ทำไมคุณหนูจากตระกูลมหาเศรษฐีชั้นนำของประเทศถึงมาทำงานที่ร้านในห้างสรรพสินค้าได้กันล่ะท่านเจ้าสัวอนันต์ปู่ของเธอมักจะพูดกับหลานสาวเสมอว่าเพียงขวัญเอ๋ยถ้าอยากรู้จักผู้คนจริงๆต้องลองสัมผัสประสบการณ์จากเบื้องล่างดูจะไม่มีทางรู้จักโลกที่แท้จริงได้เลยถ้าเอาแต่นั่งอยู่หลังโต๊ะทำงานด้วยเหตุนี้หลังเรียนจบมหาวิทยาลัยแทนที่จะเข้าทำงานที่บริษัทของปู่ทันทีเพียงขวัญจึงเปลี่ยนชื่อและสร้างประวัติย่อใหม่เพื่อมาสมัครงานที่ห้างสรรพสินค้าแน่นอนว่าปู่ของเธอทราบเรื่องนี้แต่คนในครอบครัวคนอื่นๆหรือคนในบริษัทไม่มีใครรู้เลยเพียงขวัญเดินทางไปทำงานและกลับบ้านด้วยรถไฟฟ้าทุกวันเหมือนกับคนทำงานทั่วไปเธอเริ่มต้นวันด้วยกาแฟหนึ่งแก้วในตอนเช้าและทานข้าวกลางวันที่โรงอาหารพนักงานกับเพื่อนร่วมงานตอนเย็นบางครั้งเธอก็ทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ห้องหรือบางครั้งก็สั่งไก่ทอดมาทานพร้อมดูละครชีวิตคนธรรมดานี่เป็นอย่างไรกันนะเพียงขวัญมักจะคิดแบบนี้เสมอสำหรับเธอที่เติบโตมาในความสมบูรณ์พูนสุขตั้งแต่เกิดทุกอย่างคือประสบการณ์ใหม่ตลอดเวลาที่ทำงานในร้านสิ่งที่เพียงขวัญให้ความสำคัญมากที่สุดคือการบริการลูกค้าเธอพยายามอย่างเต็มที่เพื่อดูแลลูกค้าทุกท่านไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่มาซื้อของราคาแพงหรือแค่มาเดินดูเธอก็ปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเท่าเทียมกันยินดีต้อนรับสู่ร้านของเราค่ะถ้าหากต้องการหาสินค้าชิ้นใดสอบถามได้เลยนะคะเสียงของเพียงขวัญเต็มไปด้วยความจริงใจเพื่อนร่วมงานบางครั้งก็สงสัยน้องเพียงขวัญนี่พิเศษจริงๆทัศนคติด้านการบริการแบบนี้มาจากไหนกันนะแต่เพียงขวัญเพียงแค่ยิ้มเธอไม่สามารถเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงได้พอถึงเวลาพักกลางวันเพียงขวัญก็มุ่งหน้าไปยังโรงอาหารพนักงานพร้อมกับเพื่อนร่วมงานวันนี้เมนูอะไรนะข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวกับแกงจืดบทสนทนาธรรมดาธรรมดาเหล่านี้เป็นเรื่องใหม่สำหรับเพียงขวัญที่บ้านเธอทานแต่อาหารมื้อหรูมาตลอดน้องเพียงขวัญที่บ้านเป็นยังไงนะทั้งสำเนียงและท่าทางดูเป็นผู้ดีผู้ดีพี่ลินถามด้วยสายตาที่อยากรู้อยากเห็น อ๋อก็ธรรมดาทั่วไปค่ะคุณพ่อคุณแม่ให้ความสำคัญกับเรื่องมารยาทนะคะเพียงขวัญตอบอย่างเป็นธรรมชาติแต่ในใจก็รู้สึกกังวลเล็กน้อยกลัวว่าตัวตนจะถูกเปิดเผยช่วงบ่ายลูกค้าหลากหลายประเภทก็แวะเวียนมาที่ร้านทั้งคู่รักหนุ่มสาวคู่สามีภรรยาวัยกลางคนและผู้ที่มาเดินช้อปปิ้งคนเดียวเพียงขวัญบริการลูกค้าทุกคนอย่างเต็มที่ด้วยความใจดีและเป็นมืออาชีพของเธอลูกค้าบางคนถึงกับเอ่ยปากชมพนักงานบริการดีมากๆเลยค่ะช้อปปิ้งอย่างสบายใจเลยค่ะทุกครั้งที่ได้ยินคำพูดแบบนี้หัวใจของเพียงขวัญก็พองโตไปด้วยความปลื้มปิติเธอไม่เคยรู้เลยว่าการได้รับการยอมรับจากความพยายามของตัวเองจริงๆโดยไม่ใช่จากเงินหรือตำแหน่งมันรู้สึกดีขนาดนี้หลังเลิกงานเพียงขวัญนั่งรถไฟฟ้ากลับบ้านเธอมองออกไปนอกหน้าต่างและครุ่นคิดในใจคุณปู่พูดถูกจริงๆทำงานกับผู้คนนี่ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะเลยวันธรรมดาแต่พิเศษของเพียงขวัญก็ผ่านไปแบบนั้นพรุ่งนี้เธอก็จะไปทำงานเหมือนเดิมเพื่อต้อนรับลูกค้าโดยเก็บซ่อนตัวตนที่แท้จริงที่ยังไม่มีใครรู้เอาไว้ผ่านมาสองเดือนที่เพียงขวัญทำงานที่ห้างสรรพสินค้าบ่ายวันอังคารวันหนึ่งที่แผนกแบรนด์เนมกำลังวุ่นวายมีหญิงคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นคุณรุจิราหญิงวัยกลางคนในวัยสี่สิบกว่าๆเธอแต่งกายด้วยสินค้าแบรนด์เนมตั้งแต่หัวจรดเท้าถือกระเป๋าเฮอร์มีสสวมแจ็คเก็ตชาเนลและรองเท้าลาบูแทนเดินเข้ามาในร้านสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะเพียงขวัญกล่าวทักทายอย่างนอบน้อมเหมือนเคยแต่คุณรุจิรากลับมองสำรวจเพียงขวัญตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วก็แค่นเสียงอืมคำตอบของเธอช่างดูไร้ความสนใจเหมือนไม่ได้มองว่าเพียงขวัญเป็นคนด้วยซ้ำคุณรุจิราเดินดูรอบๆร้านและสั่งให้พนักงานทำโน่นทำนี่หยิบกระเป๋าใบนั้นออกมาซิไม่มีสีอื่นนอกจากนี้เหรอน้ำเสียงของเธอกลับหยาบคายเหมือนกำลังสั่งคนรับใช้เพียงขวัญตอบรับคำขอของคุณรุจิราอย่างเงียบๆเธอนำกระเป๋าออกมาให้ดูและจัดเรียงสินค้าที่มีสีต่างๆให้ดูแต่ท่าทีของคุณรุจิรากลับแย่ลงเรื่อยๆนี่เธอแต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้วเหรอหน้าตาแบบเธอแต่งหน้าแล้วดูดีขึ้นด้วยเหรอจู่ๆเธอก็พูดจาดูถูกรูปลักษณ์ของเพียงขวัญพนักงานคนอื่นๆและลูกค้าที่อยู่รอบข้างต่างก็หันมามองทางนั้นแก้มของเพียงขวัญแดงก่ำแต่เธอก็พยายามอดทนและยิ้มขอประทานโทษค่ะดิฉันจะพยายามให้บริการให้ดียิ่งขึ้นค่ะเสียงของเพียงขวัญยังคงสงบนิ่งแต่คุณรุจิราไม่มีทีท่าว่าจะหยุดอะไรกันนี่ฉันเป็นลูกค้านะฉันเป็นลูกค้าให้ตายเถอะพนักงานสมัยนี้ไม่มีมารยาทเอาซะเลยเมื่อได้ยินคำพูดนี้พนักงานคนอื่นๆต่างก็ก้มหน้าลงมีบางคนที่อยากจะช่วยเพียงขวัญแต่พวกเขารู้ว่าคุณรุจิราเป็นลูกค้าคนสำคัญพวกเขาอาจเดือดร้อนได้หากเข้าไปยุ่งสามีของคุณรุจิราทำงานเป็นผู้อำนวยการในบริษัทลูกของกลุ่มบริษัทอนันตกิจแน่นอนว่าเธอเองก็ภูมิใจกับเรื่องนี้มากแต่เธอไม่รู้เลยแม้แต่น้อยว่าเพียงขวัญคือหลานสาวของประธานบริษัทนั้นฮัลโหลอืมฉันกำลังช้อปปิ้งอยู่เนี่ยพนักงานห้างนี้ไม่มีมารยาทจริงๆนะเดี๋ยวฉันจะไปร้องเรียนผู้จัดการคุณรุจิราคุยโทรศัพท์กับใครบางคนและตั้งใจพูดเสียงดังเพียงขวัญรู้สึกอึดอัดใจมากแต่ก็ยังอดทนนี่มันเป็นไปตามที่คุณปู่บอกเลยการเรียนรู้ผู้คนต้องผ่านประสบการณ์แบบนี้แหละเธอพึมพำในใจและตั้งสตินี่เธอเปลี่ยนพนักงานคนอื่นมาได้ไหม บริการของคนนี้ไม่ถูกใจเลยคุณรุจิราพูดกับพนักงานคนอื่นพี่ลินเดินเข้ามาอย่างตกใจขอประทานโทษค่ะคุณลูกค้าน้องเพียงขวัญของเราทำอะไรผิดพลาดไปคะไม่ได้ผิดพลาดแต่ทัศนคติแย่ตั้งแต่แรกเลยมองลูกค้าเป็นอะไรกันแน่เสียงของคุณรุจิราดังขึ้นเรื่อยๆบรรยากาศในร้านตึงเครียดลูกค้าคนอื่นๆก็เริ่มหันมามองว่าเกิดอะไรขึ้นเพียงขวัญรู้สึกร้อนเผาที่ใบหน้าแต่ก็ยังคงก้มหน้าอยู่ขอโทษจริงๆค่ะดิฉันยังบกพร่องอยู่ค่ะเพียงขวัญก้มศีรษะลงขอโทษอย่างสุดซึ้งแต่คุณรุจิราก็ยังไม่พอใจขอโทษเหรอไม่เห็นจะเหมือนคำขอโทษที่มาจากใจจริงเลยพนักงานรอบข้างต่างเงียบกริบไม่รู้จะทำอย่างไรกับสถานการณ์นี้การเอาใจลูกค้าคนสำคัญก็สำคัญแต่การปกป้องเพื่อนร่วมงานก็สำคัญเช่นกันสุดท้ายหัวหน้าทีมของร้านก็ปรากฏตัวขึ้นมีอะไรหรือครับคุณลูกค้าหัวหน้าทีมมาพอดีเลยค่ะดิฉันอารมณ์เสียมากเพราะพนักงานคนนี้เนี่ยค่ะสอนกันมายังไงกันคะคุณรุจิราต่อว่าหัวหน้าทีมหัวหน้าทีมแสดงสีหน้าลำบากใจเขารู้ดีว่าเพียงขวัญเป็นพนักงานที่ขยันและเป็นมิตรเสมอแต่คุณรุจิราคือลูกค้าคนสำคัญของร้านและเขาทำให้เธออารมณ์เสียไม่ได้ขอโทษจริงๆครับคุณลูกค้าเราจะอบรมพนักงานให้เข้มงวดยิ่งขึ้นครับสุดท้ายหัวหน้าทีมก็ต้องก้มหัวลงคุณรุจิราจึงยิ้มอย่างพอใจก็ต้องอย่างนั้นสิคะลูกค้าคือพระเจ้าไม่ใช่เหรอเพียงขวัญมองดูทุกขั้นตอนด้วยความรู้สึกหนักใจเธอรู้สึกผิดที่ทำให้แม้แต่หัวหน้าทีมก็ต้องก้มหัวลงเพราะเธอแต่มันก็ช่วยไม่ได้นี่คือความจริงและคุณปู่บอกว่าต้องเรียนรู้ผ่านประสบการณ์แบบนี้หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปแต่พฤติกรรมวางก้างของคุณรุจิราก็ยังคงอยู่เธอแวะมาที่ร้านสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งและเลือกที่จะกลั่นแกล้งแต่เพียงขวัญพนักงานคนอื่นๆก็คิดว่าพฤติกรรมของเธอเกินกว่าเหตุแต่ก็ไม่กล้าเข้าไปห้ามนี่วันนี้ก็ยังทำผมทรงเฉยๆแบบเดิมออกมาอีกแล้วเหรอไม่ส่องกระจกเลยเหรอคุณรุจิรายังคงสาดคำพูดร้ายๆใส่เพียงขวัญเพียงขวัญเพียงแค่ตอบว่าขอโทษค่ะแต่ข้างในใจเริ่มรู้สึกโกรธมากขึ้นเรื่อยๆฉันก็เป็นคนเหมือนกันทำไมถึงต้องถูกดูหมิ่นขนาดนี้ด้วยคุณรุจิราถึงขั้นไปร้องเรียนเพียงขวัญที่ศูนย์บริการลูกค้ามีพนักงานชื่อเพียงขวัญที่แผนกแบรนด์เนมชั้นแปดบริการแย่มากเขาเหมือนมองลูกค้าเป็นเรื่องตลกไม่มีทัศนคติด้านบริการเอาซะเลยหัวหน้าทีมได้รับแจ้งจากศูนย์บริการลูกค้าจึงเรียกเพียงขวัญออกไปคุยเป็นการส่วนตัวเพียงขวัญลูกค้าแจ้งเรื่องร้องเรียนมาคุณรุจิราบอกว่าเธอไม่เป็นมิตรหัวหน้าคดีฉันได้พยายามอย่างเต็มที่แล้วค่ะเพียงขวัญพยายามอธิบายแต่หัวหน้าทีมยกมือขึ้นห้ามรู้แล้วแล้วแต่ก็นะเธอเป็นลูกค้าคนสำคัญของร้านเราเดือนหนึ่งเธอใช้เงินหลายแสนบาทนะคนแบบนั้นถ้าร้องเรียนมาเราจะทำยังไงเสียงของหัวหน้าทีมมีความเหนื่อยล้าเพียงขวัญรู้สึกอึดอัดใจเธอรู้ว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ไม่มีทางพิสูจน์ได้หัวหน้าคะแล้วดิฉันควรทำอย่างไรคะระวังตัวให้มากขึ้นและรู้ไว้นะว่าไม่มีเธอก็ไม่ใช่ว่าร้านเราจะอยู่ไม่ได้คำพูดของหัวหน้าทีมเย็นชาและบาดลึกเย็นวันนั้นขณะนั่งรถไฟฟ้ากลับบ้านเพียงขวัญแอบร้องไห้อย่างเงียบๆเธอไม่รู้ว่าทำไมเธอต้องมาเจอการดูหมิ่นแบบนี้คุณปู่คะประสบการณ์แบบนี้จำเป็นจริงๆเหรอคะเมื่อกลับถึงบ้านเพียงขวัญอยากโทรหาปู่แต่ก็อดทนไว้เธอคิดว่าการทดสอบนี้เธอต้องผ่านมันไปให้ได้ด้วยตัวเองหลังจากนั้นคุณรุจิรายังคงกลั่นแกล้งต่อไป เพราะเธอช้อปปิ้งไม่สนุกเลยเนี่ยอบรมมายังไงกันแน่คำพูดเหล่านี้ซ้ำๆทุกวันพนักงานคนอื่นๆสงสารเพียงขวัญแต่ก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้โดยตรงทุกคนต่างให้ความสำคัญกับตำแหน่งของตัวเองน้องเพียงขวัญขอโทษนะพวกพี่ก็อยากช่วยเธอเหมือนกันพี่ลินพูดกับเพียงขวัญอย่างระมัดระวังไม่เป็นไรค่ะพี่หนูเข้าใจค่ะเพียงขวัญฝืนยิ้มแต่ในใจหนักอึ้งบ่ายวันศุกร์หนึ่งเดือนหลังจากที่เพียงขวัญเริ่มถูกกลั่นแกล้งแขกพิเศษก็ปรากฏตัวขึ้นประธานกลุ่มบริษัทอนันตกิจท่านเจ้าสัวอนันต์มาเยี่ยมชมห้างสรรพสินค้าอย่างไม่เปิดเผยตัวแน่นอนว่าไม่มีใครจำท่านได้พวกเขาคิดว่าท่านเป็นเพียงชายชราที่ดูดีคนหนึ่งท่านเจ้าสัวอนันต์เดินดูรอบๆร้านอย่างเงียบๆและเฝ้าดูหลานสาวทำงานเพียงขวัญไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปู่มาถึงแล้วเธอยังคงทำงานอย่างขยันขันแข็งเหมือนปกติหลานเราเติบโตขึ้นมากจริงๆท่านเจ้าสัวคิดในใจอย่างชื่นชมและมองหลานสาวแม้จะกำลังเผชิญกับเรื่องยากลำบากแต่ท่าทีที่อดทนอย่างเงียบๆของเธอนั้นน่าชื่นชมจริงๆขณะที่ท่านเจ้าสัวกำลังเดินดูร้านคุณรุจิราก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งทันทีที่เธอเห็นเพียงขวัญเธอก็เริ่มหาเรื่องทันทีอ้าวเธออีกแล้วเหรอเนี่ยเบื่อจริงๆทำไมต้องมาเจอเธออยู่ที่นี่ด้วยเสียงของเธอดังไปทั่วร้านท่านเจ้าสัวอนันต์ขมวดคิ้วเมื่อเห็นภาพนั้นท่านอดทนไม่ได้ที่เห็นหลานสาวอันเป็นที่รักถูกดูหมิ่นเช่นนี้เพียงขวัญยังคงอดทนขอประทานโทษค่ะคุณลูกค้ามีอะไรให้ช่วยไหมคะช่วยเหลือคนอย่างเธอจะช่วยอะไรได้คำพูดของคุณรุจิรายิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆท่านเจ้าสัวไม่สามารถอดทนได้อีกต่อไปแต่ถ้าท่านเข้าไปยุ่งอย่างไม่ทันคิดตัวตนของเพียงขวัญอาจถูกเปิดเผยได้ท่านจึงตัดสินใจรอดูสถานการณ์ก่อนคุณรุจิรายังคงกลั่นแกล้งเพียงขวัญต่อไปท่านเจ้าสัวได้เห็นกระบวนการทั้งหมดด้วยตาตัวเองความโกรธปะทุขึ้นในใจของท่านกล้าดียังไงมาทำกับหลานสาวของฉันเย็นวันนั้นท่านเจ้าสัวอนันต์สั่งเลขาผู้หญิงที่ชื่อรุจิราสามีเธอทำงานในบริษัทลูกของเราใช่ไหมไปสืบรายละเอียดมาให้หน่อยครับท่านประธานเป็นผู้อำนวยการทรงยศจากอนันตกิจคอนสตรักชั่นครับมีกำหนดจะเข้าร่วมประชุมผู้บริหารในวันจันทร์ครับเลขารายงานอย่างรวดเร็วดีเลยวันจันทร์นี้ฉันจะเข้าประชุมเองเสียงของท่านประธานมีความโกรธที่เย็นชาห้องประชุมผู้บริหารของอนันตกิจคอนสตรักชั่นมีบรรยากาศตึงเครียดกว่าปกติเพราะมีข่าวว่าท่านเจ้าสัวอนันต์จะเข้าร่วมด้วยตัวเองผู้อำนวยการทรงยศรู้สึกใจเต้นแรงท่านประธานมาเองเลยอย่างนี้จะมีข่าวดีเรื่องการเลื่อนตำแหน่งไหมนะการประชุมเริ่มต้นขึ้นและมีการหารือหลายวาระแต่ในช่วงท้ายของการประชุมท่านเจ้าสัวก็เปิดปากขึ้นมาอย่างกระทันหันผู้อำนวยการทรงยศครับครับท่านประธานคุณทรงยศลุกขึ้นยืนและตอบได้ยินมาว่าภรรยาคุณชอบไปช้อปปิ้งที่ห้างสรรพสินค้าบ่อยๆคุณทรงยศงงกับคำพูดของท่านเจ้าสัวอ๋อครับแต่ว่านั่นคู่สมรสของคนที่กระทำต่อพนักงานบริษัทของเราอย่างไม่สุภาพยังสมควรที่จะอยู่ในตำแหน่งนี้ได้อยู่อีกหรือเสียงของท่านเจ้าสัวเบาๆแต่ทั้งห้องประชุมกลับเงียบกริบคุณทรงยศไม่เข้าใจว่าหมายถึงอะไรท่านประธานครับขอโทษครับหมายความว่าอย่างไรครับดูเหมือนคุณจะไม่ทราบว่าภรรยาคุณปฏิบัติต่อพนักงานห้างอย่างไร ท่านเจ้าสัวพูดช้าๆตอนนั้นเองคุณทรงยศจึงตระหนักว่าพฤติกรรมของภรรยาเขาคงเป็นปัญหาแล้วใบหน้าของเขาซีดเผือดหรือว่าขอโทษครับท่านประธานผมจะกลับไปตักเตือนที่บ้านอย่างเด็ดขาดมันสายเกินไปแล้วท่านเจ้าสัวพูดอย่างเย็นชาผู้อำนวยการทรงยศคุณได้รับคำสั่งย้ายไปสาขาเชียงใหม่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผู้บริหารทุกคนที่อยู่ในห้องประชุมต่างตกใจนี่เป็นคำสั่งลดตำแหน่งอย่างกระทันหันเลขาของท่านเจ้าสัวมาที่ร้านขอโทษครับผมมาจากกลุ่มบริษัทอนันตกิจครับเลขายื่นนามบัตรให้หัวหน้าทีมหัวหน้าทีมตกใจมากกลุ่มบริษัทอนันตกิจเหรอคะพวกเราทำอะไรผิดไปคะไม่ได้ทำอะไรผิดครับเพียงแต่ท่านประธานของพวกเราอยากจะมาเยี่ยมชมร้านด้วยตัวเองครับคำพูดของเลขาทำให้ทั้งร้านเงียบกริบตอนนั้นเองคุณรุจิราก็ปรากฏตัวขึ้นที่ร้านพอดีเธอมาเพื่อกลั่นแกล้งเพียงขวัญเหมือนปกติอ้าวเธอยังอยู่ที่นี่อีกแล้วเบื่อจริงๆขณะที่คุณรุจิรากำลังจะเดินเข้าไปหาเพียงขวัญเลขาก็ก้าวออกมาข้างหน้าขออภัยครับตอนนี้มีเรื่องที่ต้องสะสางพูดอย่างสุภาพแต่หนักแน่นอะไรกันคุณเป็นใครคุณรุจิราถามอย่างวางท่าเลขานุการสำนักงานประธานกลุ่มบริษัทอนันตกิจครับและท่านนี้เลขาชี้ไปที่เพียงขวัญแล้วพูดว่าคือหลานสาวของท่านประธานของพวกเราครับร้านเงียบกริบไปชั่วขณะทุกคนมองไปที่เพียงขวัญด้วยสีหน้าไม่น่าเชื่อใบหน้าของคุณรุจิราซีดเผือดอะไรนะคะอะไรนะคะคุณเพียงขวัญคือหลานสาวแท้ๆของท่านเจ้าสัวอนันต์ครับที่ผ่านมาท่านได้ปิดบังตัวตนและทำงานเพื่อหาประสบการณ์ชีวิตในสังคมครับเลขาอธิบายอย่างใจเย็นคุณรุจิราแทบจะทรุดตัวลงขาไม่มีแรงเธอตระหนักว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเธอได้กลั่นแกล้งหลานสาวของประธานกลุ่มบริษัทอนันตกิจและท่านประธานได้กล่าวไว้ว่าหากคุณไม่ขอโทษพนักงานท่านจะพิจารณาสัญญาของกลุ่มบริษัททั้งหมดใหม่คำพูดของเลขาทำให้หัวหน้าทีมใบหน้าซีดเผือดเช่นกันคุณรุจิราเดินเข้าไปหาเพียงขวัญด้วยเสียงที่สั่นเครือคุณเพียงขวัญไม่สิคะคุณหนูขอโทษจริงๆค่ะดิฉันเสียมารยาทมากๆเลยได้โปรดอภัยให้ดิฉันด้วยค่ะเสียงของเธอสั่นเครือเพียงขวัญรู้สึกซับซ้อนในใจขณะที่นึกถึงการดูหมิ่นที่เธอเคยได้รับอีกใจหนึ่งก็รู้สึกสงสารคุณรุจิราที่ดูน่าเวทนาไม่เป็นไรค่ะดิฉันก็ได้เรียนรู้เยอะแยะเหมือนกันค่ะเพียงขวัญพูดอย่างเงียบๆในชั่วขณะนั้นหัวหน้าทีมรีบเข้ามาหาเพียงขวัญทันทีคุณเพียงขวัญครับขอโทษจริงๆครับผมไม่รู้เรื่องเลยหัวหน้าคะไม่เป็นไรค่ะทุกคนก็ไม่รู้เรื่องนี้ค่ะเพียงขวัญยังคงถ่อมตัวเลขากล่าวเป็นครั้งสุดท้ายว่าขอเรียนให้ทราบว่าผู้อำนวยการทรงยศได้รับคำสั่งย้ายไปสาขาเชียงใหม่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนี่คือคำสั่งโดยตรงของท่านประธานครับทันทีที่คุณรุจิราได้ยินคำนั้นเธอก็ร้องไห้โฮเธอรู้สึกสิ้นหวังเมื่อได้ยินข่าวการลดตำแหน่งของสามีได้โปรดเถอะค่ะยกโทษให้สักครั้งนะคะครอบครัวของดิฉันจะพังพินาศแล้วค่ะเพียงขวัญมองไปที่คุณรุจิราแล้วพูดว่าส่วนตัวแล้วดิฉันคิดว่าไม่เป็นไรค่ะแต่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ดิฉันคนเดียวจะตัดสินใจได้ค่ะจะลองเรียนท่านปู่ดูนะคะแต่สัญญาไม่ได้ค่ะเพียงขวัญทานอาหารเย็นกับปู่ในร้านอาหารไทยที่เงียบสงบแห่งหนึ่งท่านเจ้าสัวอนันต์มองดูใบหน้าหลานสาวอย่างละเอียดเพียงขวัญเอ๋ยคงลำบากมากสินะเสียงของปู่แฝงด้วยความรู้สึกผิดไม่เป็นไรค่ะคุณปู่หนูได้เรียนรู้เยอะแยะเลยค่ะเพียงขวัญตอบอย่างจริงใจ ถึงอย่างนั้นก็เธอมันหนักหนาเกินไปถ้าปู่รู้เร็วกว่านี้ท่านเจ้าสัวเสียใจเพียงขวัญส่ายหน้าไม่หรอกค่ะประสบการณ์แบบนี้จำเป็นจริงๆค่ะหนูได้เห็นเองเลยว่าผู้คนเปลี่ยนไปอย่างไรเมื่อเจออำนาจและเงินเรื่องสามีของคุณรุจิราน่าปู่สั่งย้ายเขาไปมันหนักหนาเกินไปไหมปู่ถามเพียงขวัญคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงพูดว่าคุณปู่คะผู้อำนวยการทรงยศอาจจะไม่รู้จริงๆว่าภรรยาเขาทำตัวอย่างไรให้โอกาสเขาอีกครั้งไม่ได้เหรอคะท่านเจ้าสัวรู้สึกซาบซึ้งกับคำพูดของหลานสาวในจิตใจที่รู้จักให้อภัยแม้ว่าจะถูกดูหมิ่นอย่างหนักขนาดนั้นก็ได้ปู่เข้าใจแล้วแต่มีเงื่อนไขนะภรรยาเขาต้องแสดงให้เห็นว่าสำนึกผิดจริงๆท่านเจ้าสัวกล่าวคุณรุจิรามาที่ห้างสรรพสินค้าพร้อมกับสามีใบหน้าและท่าทางแตกต่างจากวันก่อนๆอย่างสิ้นเชิงแทนที่จะใส่เสื้อผ้าแบรนด์เมหูหรูเธอกลับใส่ชุดที่ดูเรียบร้อยและเดินเข้ามาในร้านด้วยท่าทางที่ก้มหน้าคุณเพียงขวัญค่ะขอโทษจริงๆค่ะคุณรุจิราก้มศีรษะลงอย่างลึกซึ้งต่อหน้าเพียงขวัญดิฉันยโสเกินไปค่ะมีเงินมีสามีทำงานในบริษัทที่ดีแล้วไปดูถูกคนอื่นคุณทรงยศก็ร่วมขอโทษด้วยผมไม่ได้อบรมภรรยาที่บ้านอย่างเหมาะสมขอโทษจริงๆครับเพียงขวัญรับคำขอโทษที่มาจากใจของทั้งสองคนแล้วพูดว่าถ้าสำนึกผิดจริงๆดิฉันก็ให้อภัยค่ะแต่ต่อไปนี้ขอให้ปฏิบัติต่อคนอื่นๆด้วยความสุภาพแบบนี้ด้วยนะคะข้าข้าจะทำอย่างนั้นแน่นอนค่ะคุณรุจิราตอบทั้งน้ำตาเมื่อเห็นภาพนั้นเพียงขวัญก็โทรหาปู่คุณปู่คะหนูคิดว่าเขาสำนึกผิดจริงๆค่ะให้โอกาสผู้อำนวยการทรงยศอีกครั้งไม่ได้เหรอคะได้สิปู่เชื่อในการตัดสินใจของหลานท่านเจ้าสัวตอบคุณทรงยศจึงได้กลับคืนสู่ตำแหน่งเดิมของเขาแน่นอนว่าเขาได้รับคำเตือนอย่างหนักจากท่านเจ้าสัวขณะเดียวกันที่ร้านสายตาที่มองเพียงขวัญก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเพื่อนร่วมงานต่างตกใจที่เธอเป็นคุณหนูในตระกูลไฮโซแต่เมื่อได้รู้จักอุปนิสัยของเพียงขวัญมาตลอดก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากนักน้องเพียงขวัญตอนแรกที่รู้ว่าเป็นหลานท่านเจ้าสัวก็ตกใจนะแต่คิดดูแล้วก็ไม่น่าแปลกใจเลยเธอเกิดมาก็แตกต่างอยู่แล้วจริงๆพี่ลินกล่าวพี่ลินคะหนูก็ยังเป็นเพียงขวัญคนเดิมค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะเพียงขวัญยิ้มและตอบหัวหน้าทีมก็ขอโทษเพียงขวัญอย่างนอบน้อมขอโทษจริงๆครับคุณหนูผมเอาแต่คิดถึงลูกค้าคนสำคัญจนไม่ได้ปกป้องพนักงานหัวหน้าก็อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากนี่ค่ะหนูเข้าใจค่ะเพียงขวัญยังคงถ่อมตัวบ่ายวันนั้นเพียงขวัญยังคงทำงานในร้านตามปกติแม้ว่าตัวตนของเธอจะถูกเปิดเผยแล้วแต่เธอก็ตัดสินใจที่จะทำงานที่นี่ต่อไปสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะเพียงขวัญกล่าวทักทายลูกค้าคนใหม่ลูกค้าคนนั้นประทับใจกับการบริการที่เป็นมิตรของเพียงขวัญพนักงานบริการดีมากๆเลยค่ะช้อปปิ้งอย่างสบายใจเลยค่ะลูกค้ากล่าวอย่างพอใจก่อนจะจากไปเพียงขวัญมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกอิ่มเอมใจเธอรู้สึกว่านี่คือความพึงพอใจที่ได้รับเมื่อปฏิบัติต่อผู้คนด้วยใจจริงโดยไม่คำนึงถึงเงินหรือตำแหน่งในบอร์ดข่าวสารภายในกลุ่มบริษัทอนันตกิจมีข้อความที่น่าสนใจข้อหนึ่งปรากฏขึ้นหัวข้อว่า เรื่องราวการทำงานในห้างสรรพสินค้าของหลานสาวท่านเจ้าสัวมีคนเขียนเรื่องราวของเพียงขวัญขึ้นมาอย่างละเอียดเรื่องราวบอกเล่าการที่เพียงขวัญปิดบังตัวตนและทำงานในห้างและเรื่องราวการอดทนต่อพฤติกรรมวางก้างของลูกค้าอย่างน่าประทับใจโดยเฉพาะท่าทีที่เพียงขวัญยังคงรักษาความสุภาพจนถึงที่สุดและเรื่องราวการให้อภัยคู่กรณีในตอนท้ายทำให้พนักงานหลายคนประทับใจว้าวสุดยอดจริงๆถ้าเป็นฉันคงระเบิดไปนานแล้วสมเป็นหลานท่านเจ้าสัวจริงๆนิสัยใจคอต่างกันคนแบบนี้แหละที่จะนำพาบริษัทของเราในอนาคตความเห็นต่างๆถูกเขียนเข้ามาอย่างต่อเนื่องเรื่องราวนี้แพร่กระจายออกไปนอกบริษัทด้วยกลายเป็นที่รู้จักในวงการในฐานะเหตุการณ์หลานสาวท่านเจ้าสัวทำงานห้างนักข่าวบางคนสนใจและอยากจะเขียนข่าวแต่เพียงขวัญปฏิเสธอย่างสุภาพเป็นเรื่องส่วนตัวข้าไม่อยากให้เป็นข่าวค่ะขณะเดียวกันคุณรุจิราก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงหลังจากเหตุการณ์นี้ทุกครั้งที่ไปห้างสรรพสินค้าเธอจะทักทายพนักงานอย่างนอบน้อมและไม่เคยปฏิบัติต่อพวกเขาอย่างไม่สุภาพอีกเลยสวัสดีค่ะวันนี้ก็ทำงานหนักนะคะคุณรุจิราทักทายพนักงานในร้านในตอนแรกพนักงานก็รู้สึกแปลกๆแต่เมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาก็รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงของคุณรุจิรานั้นมาจากใจจริงคุณรุจิราเปลี่ยนไปเยอะจริงๆเลยนะคะพี่ลินพูดกับเพียงขวัญทุกคนเปลี่ยนแปลงได้ค่ะสิ่งสำคัญคือการตระหนักรู้และการลงมือทำค่ะเพียงขวัญตอบแต่ยังมีเรื่องที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นคุณรุจิราได้แสดงความสำนึกผิดด้วยการบริจาคเงินสนับสนุนพื้นที่พักผ่อนสำหรับพนักงานห้างสรรพสินค้าที่ผ่านมาดิฉันเสียมารยาทมากๆค่ะอยากแสดงความขอโทษด้วยเรื่องนี้บ้างค่ะคุณรุจิรากล่าวกับหัวหน้าทีมของร้านด้วยเหตุนี้พนักงานในร้านจึงมีพื้นที่ทำงานที่สะดวกสบายมากขึ้นพนักงานทุกคนต่างประทับใจกับการเปลี่ยนแปลงอย่างจริงใจของคุณรุจิราเพียงขวัญเฝ้าดูทุกอย่างที่เกิดขึ้นและเรียนรู้มากมายคนเราเปลี่ยนแปลงได้จริงๆนะและพลังของการให้อภัยนี่ใหญ่หลวงไม่เคยรู้เลยเพียงขวัญกำลังเดินเล่นอยู่กับปู่เพียงขวัญเอ๋ยต่อไปจะเอาอย่างไรจะทำงานในห้างสรรพสินค้าต่อไหมปู่ถามค่ะคุณปู่หนูยังมีอะไรต้องเรียนรู้อีกเยอะค่ะอยากจะลองเจอผู้คนให้มากขึ้นค่ะเพียงขวัญตอบดีแล้วคิดได้ดีแล้วแต่อย่าหักโหมจนเกินไปนะปู่ตบไหล่หลานสาวเบาๆคุณปู่คะหนูมีเรื่องที่ได้เรียนรู้จากเหตุการณ์นี้ค่ะเพียงขวัญพูดอย่างจริงจังอำนาจและเงินอาจทำให้คนเปลี่ยนไปได้แต่สิ่งที่สำคัญจริงๆคือจิตใจค่ะท่านเจ้าสัวเห็นได้อย่างสุดซึ้งกับคำพูดของหลานสาวใช่แล้วเพียงขวัญเอ๋ยนั่นแหละที่ปู่อยากให้หลานไปเรียนรู้นั่นคือเรียนรู้จิตใจของคนจริงๆตอนนี้หนูเข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมคุณปู่ถึงให้หนูได้เจอประสบการณ์แบบนี้ขอบคุณมากค่ะเพียงขวัญจับมือปู่คืนนั้นเพียงขวัญเขียนบันทึกประจำวันวันนี้ได้เรียนรู้อีกเยอะแยะเลยคนเราทุกคนทำผิดพลาดได้และทุกคนเปลี่ยนแปลงได้และพลังที่แท้จริงไม่ได้มาจากการแก้แค้นแต่มาจากการให้อภัยหลังจากนั้นเรื่องราวของเพียงขวัญก็ยิ่งเป็นที่รู้จักในวงกว้างแต่เพียงขวัญก็ยังคงถ่อมตัวเธอไม่โอ้อวดประสบการณ์ของตัวเองแต่กลับทำงานหนักขึ้นไปอีกมีพนักงานใหม่เข้ามาในร้านเป็นหญิงสาววัย ยี่สิบสาม ปีชื่อพิมดาวพิมดาวรู้สึกกังวลมากเพราะนี่เป็นงานแรกของเธอน้องพิมดาวไม่ต้องกังวลมากนะตอนแรกก็เป็นแบบนี้ทุกคนแหละเพียงขวัญปลอบพิมดาวพี่เพียงขวัญคะหนูจะทำได้ไหมคะการบริการลูกค้ามันยากจังค่ะพิมดาวถามอย่างไม่สบายใจ ไม่เป็นไรถ้าบริการด้วยใจจริงลูกค้าก็จะรู้สึกได้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความจริงใจเพียงขวัญให้คำแนะนำเพียงขวัญสอนทุกอย่างที่เธอได้เรียนรู้ให้กับพิมดาวตั้งแต่วิธีบริการลูกค้าไปจนถึงวิธีรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากพี่เพียงขวัญสุดยอดจริงๆเลยค่ะทำไมถึงปฏิบัติต่อลูกค้าทุกคนอย่างสุภาพเท่าเทียมกันได้คะพิมดาวถามด้วยความชื่นชมไม่มีเคล็ดลับพิเศษหรอกแค่มองว่าทุกคนเป็นคนเหมือนกันไม่ว่าจะรวยหรือจนตำแหน่งสูงหรือต่ำก็เป็นคนเหมือนกันเพียงขวัญอธิบายมีลูกค้าที่จู้จี้จุกจิกมาที่ร้านเป็นชายวัยกลางคนพูดจาไม่สุภาพกับพนักงานและเรียกร้องอะไรที่เกินควรนี่ลดราคาหน่อยไม่ได้เหรอที่อื่นเขาลดให้หมดแหละชายคนนั้นพูดกับพิมดาวอย่างหยาบคายพิมดาวตกใจจนไม่รู้จะทำอย่างไรตอนนั้นเองเพียงขวัญก็เดินเข้ามาสวัสดีค่ะคุณลูกค้ามีอะไรให้ช่วยคะเพียงขวัญทักทายอย่างนอบน้อมอ้าวเธอก็เหมือนกันนี่ลดราคาหน่อยสิชายคนนั้นพูดกับเพียงขวัญอย่างไม่สุภาพเช่นกันขอโทษด้วยค่ะแต่สินค้าชิ้นนี้เป็นราคาเต็มจึงลดราคาไม่ได้ค่ะแต่จะลองดูสิทธิประโยชน์อื่นๆให้นะคะเพียงขวัญตอบอย่างสงบท้ายที่สุดลูกค้าคนนั้นก็จากไปโดยไม่ซื้ออะไรเลยพิมดาวรู้สึกผิดพี่เพียงขวัญคะหนูรับมือผิดไปลูกค้าเลยโกรธค่ะพิมดาวพูดด้วยเสียงห่อเหี่ยวไม่หรอกไม่ใช่ความผิดของพิมดาวหรอกลูกค้าแบบนี้ก็มีเหมือนกันหน้าที่ของเราคือการทำให้ดีที่สุดส่วนผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับลูกค้าเพียงขวัญปลอบใจเมื่อเห็นภาพนั้นพนักงานคนอื่นๆก็ชื่นชมในอุปนิสัยของเพียงขวัญอีกครั้งในสถานการณ์ที่รู้ว่าเธอเป็นหลานประธานบริษัทแต่ก็ยังดูแลรุ่นน้องและปฏิบัติต่อลูกค้าที่ยากลำบากอย่างสุภาพขณะเดียวกันคุณรุจิรามักจะเล่าเรื่องราวของเพียงขวัญให้คนอื่นๆฟังเสมอเป็นคนที่ยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะถ้าเป็นฉันคงเปิดเผยตัวตนและแก้แค้นไปนานแล้วแต่อดทนจนถึงที่สุดแถมยังให้อภัยฉันอีกคุณรุจิราเล่าให้เพื่อนฟังนั่นแหละถึงได้เป็นคุณหนูตระกูลไฮโซการอบรมสั่งสอนมันต่างกันเพื่อนๆชื่นชมคุณรุจิราเริ่มเคารพเพียงขวัญอย่างจริงใจและเธอเองก็อยากเป็นคนที่ใส่ใจผู้อื่นเหมือนเพียงขวัญเพียงขวัญได้รับโทรศัพท์จากปู่เพียงขวัญเอ๋ยเย็นนี้ว่างไหมมาทานข้าวกับปู่กันค่ะคุณปู่จะให้ไปเจอที่ไหนคะมาร้านข้าวต้มที่ปู่ชอบนะปู่จะเลี้ยงเองท่านเจ้าสัวหัวเราะแล้วพูดเพียงขวัญดีใจมากมื้ออาหารธรรมดาธรรมดากับปู่มีความสุขยิ่งกว่าร้านอาหารหรูหราที่ไหนเย็นวันนั้นที่ร้านข้าวต้มเล็กๆปู่กับหลานสาวนั่งเผชิญหน้ากันท่านเจ้าสัวอนันต์แต่งกายเรียบง่ายดูเหมือนชายชราทั่วไปในย่านนั้นเพียงขวัญเอ่ยที่ผ่านมาลำบากมากสินะปู่พูดอย่างอบอุ่นไม่หรอกค่ะคุณปู่ตรงกันข้ามเลยค่ะขอบคุณมากค่ะได้เรียนรู้เยอะแยะเลยค่ะเพียงขวัญตอบอย่างจริงใจดีเลยบอกปู่ซิว่าเรียนรู้อะไรมาบ้างปู่มองหลานสาวด้วยสายตาที่อยากรู้อยากเห็นเพียงขวัญคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วค่อยๆเริ่มพูดหนูได้เรียนรู้ว่าคนเราทุกคนเหมือนกันค่ะไม่ว่าจะรวยหรือจนตำแหน่งสูงหรือต่ำทุกคนก็เป็นคนเหมือนกันค่ะและก็ได้รู้ว่าพลังที่แท้จริงไม่ได้มาจากการกดขี่คนอื่นแต่มาจากการช่วยเหลือให้คนอื่นลุกขึ้นยืนค่ะปู่ยิ้มอย่างพอใจแล้วเรียนรู้อะไรอีกได้เรียนรู้พลังของการให้อภัยค่ะตอนแรกก็เกลียดคุณรุจิรามากค่ะแต่พอให้อภัยแล้วใจก็สบายขึ้นค่ะแล้วคุณเขาก็เปลี่ยนไปด้วยค่ะเพียงขวัญพูดต่อไป ยอดเยี่ยมมากเพียงขวัญเอ๋ยสิ่งที่ปู่อยากให้หลานเป็นก็คือสิ่งนี้แหละปู่จับมือหลานสาวคุณปู่คะต่อไปหนูยังอยากทำงานที่ห้างสรรพสินค้าต่อค่ะหนูยังมีอะไรต้องเรียนรู้อีกเยอะค่ะเพียงขวัญกล่าวดีแล้วคิดได้ดีแล้วแต่อยากจะเลิกเมื่อไหร่ก็ได้นะปู่อยู่ข้างหลานเสมอปู่พูดอย่างอบอุ่นตอนนั้นเองข้าวต้มก็มาถึงเป็นข้าวต้มร้อนๆที่มีควันโชยออกมาคุณปู่คะกลิ่นนี้หอมจังเลยค่ะเพียงขวัญพูดขณะสูดกลิ่นข้าวต้มอืมนี่แหละกลิ่นของคนกลิ่นที่จริงใจไม่เสแสร้งปู่ยิ้มและตอบทั้งสองคนทานข้าวต้มอย่างเงียบๆและพูดคุยกันท่านเจ้าสัวรู้สึกว่าหลานสาวเติบโตขึ้นมากจริงๆเพียงขวัญเอ๋ยต่อไปต้องค่อยๆเรียนรู้งานบริษัทบ้างแล้วนะคิดอย่างไรปู่ถามอยากจะค่อยๆเรียนรู้ค่ะถ้ารีบร้อนก็คงเรียนรู้ได้ไม่ดีพอเรียนรู้จากพื้นฐานไปทีละขั้นค่ะเพียงขวัญตอบปู่รู้สึกชื่นชมจริงๆวัยรุ่นสมัยนี้ส่วนใหญ่ต่างก็อยากขึ้นตำแหน่งสูงๆเร็วๆแต่หลานสาวของท่านต่างออกไปเมื่อทานอาหารเสร็จทั้งสองคนก็ขึ้นลิฟต์ไปด้วยกันระหว่างทางลงไปชั้นจอดรถใต้ดินคุณปู่คะวันนี้สนุกมากเลยค่ะเพียงขวัญกล่าวปู่ก็เหมือนกันเห็นเพียงขวัญเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่แบบนี้ปู่มีความสุขจริงๆท่านเจ้าสัวตอบเมื่อลิฟต์มาถึงชั้นใต้ดินปู่จู่ๆก็ถามว่าเพียงขวัญเอ๋ยพรุ่งนี้เย็นทานอะไรดีปู่จะเลี้ยงอีกเพียงขวัญคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วยิ้มอย่างสดใสพลางตอบว่าพรุ่งนี้ข้าวต้มอีกรอบดีไหมคะคุณปู่กลิ่นข้าวต้มมันมีกลิ่นของคนจริงๆค่ะปู่หัวเราะเสียงดังกับคำตอบนั้นดีเลยพรุ่งนี้ก็ข้าวต้มทั้งสองคนหัวเราะและแยกย้ายกันไปเพียงขวัญนั่งรถไฟฟ้ากลับบ้านส่วนปู่นั่งรถที่มีคนขับรถรออยู่ในรถท่านเจ้าสัวอนันต์หวนคิดถึงวันนี้เพียงขวัญของเราเติบโตเป็นคนที่ดีจริงๆเลยนะตอนนี้คงพอจะฝากฝังเรื่องบริษัทได้แล้วขณะเดียวกันในรถไฟฟ้าเพียงขวัญก็จมอยู่กับความคิดของตัวเองเป็นประสบการณ์ที่ดีจริงๆต่อไปต้องไม่ลืมจิตใจแบบนี้การเดินทางพิเศษของเพียงขวัญก็ได้สิ้นสุดลงไปหนึ่งช่วงพรุ่งนี้เช้าเธอก็จะไปทำงานที่ห้างสรรพสินค้าเพื่อต้อนรับลูกค้าอีกครั้งแม้ว่าตอนนี้ทุกคนจะรู้ตัวตนของเธอแล้วแต่ทัศนคติของเพียงขวัญก็ไม่เปลี่ยนแปลงเธอได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่สำคัญจริงๆไม่ใช่ตำแหน่งหรือเงินแต่คือจิตใจที่ปฏิบัติต่อผู้คนและก็ได้รู้ว่าคนที่มีจิตใจแบบนั้นต่างหากที่จะเป็นผู้นำที่แท้จริงเรื่องราวของเพียงขวัญสร้างความประทับใจให้กับผู้คนมากมายเป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นว่าผู้มีอำนาจควรประพฤติตนอย่างไรและพลังที่แท้จริงคืออะไรต่อไปเพียงขวัญจะยังคงปฏิบัติต่อผู้คนด้วยจิตใจที่ถ่อมตัวและสักวันหนึ่งเธอจะเป็นผู้นำที่สามารถช่วยเหลือผู้คนมากมายสืบทอดเจตนารมณ์ของปู่และจนกว่าจะถึงวันนั้นการเรียนรู้ของเพียงขวัญก็จะยังคงดำเนินต่อไป